วันนี้ส่งคนสวยเราไปฮ่องกงกันทุกคน ล่าสุดเรียกคนสวยแล้วจ้า ส่งน้องไปฮ่องกง ส่งพี่เจิด วันนี้เรามาเป็นกำลังใจให้คุณโก้ไปรับรางวัลเนาะคมชัดลึก แต่ใดๆแล้วปายเขาไปก่อน นุกเขาบินคืนนี้ นุกเขาบินคืนนี้ แล้วปายบินก่อนกับโอมกับ พี่เจี๊ยบร้อยล้าน บินหลายคนอยู่ คนโก้น่าจะบินกับเอ่อ กับใครอะ กับพี่เบสเปล่าไม่แน่ใจนะ รอดูรอดู หรืออาจจะมีผู้จัดอีกคน ตามไป ด้วย เป็นกำลังใจให้คนสวยใดๆ เพื่อนเขาก็มาส่งนะจ๊ะ จะคอหาเลยก็แบบว่าไกลอยู่ไง ก็เลยคอหาพี่ป๊อปดีกว่า เนอะ ทำเป็นแบบว่า ไม่รู้ว่าใครอะไรอย่างนี้ คุยกันมาตลอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ มโนยืนหนึ่ง น่ารักส่งกำลังใจให้น้องไปเที่ยวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกล้องขอกล้องไปตายกันอีกด้วย
น้องโอมน้องโอม น้องโอมจับมือเอฟ เพื่อมีใครอยากจับมือน้องโอมเนี่ย อะไรเนี่ยใครเนี่ย เราเห็นแค่ปากจะรู้ไหมเนี่ย เอ้า เอาเขามาส่งด้วยเหรอ
มาส่งเลยฮะมาส่ง
อุ้ยน่ารักมากทุกคน เขามาส่งด้วยเนี่ยเห็นไหม อุ้ยน่ารักเห็นไหมเห็นไหม อุ้ยเขาน่ารักมาก หล่อแท้ใช่ใช่ใช่
หล่อตรงไหนน้ำยังไม่อาบเลยนะ
น้ำยังไม่อาบพี่ป๊อปบอกน้ำยังไม่อาบนะ โอ้ยน้ำยังไม่อาบด้วยเนี่ย โอเค
แล้ว
หล่อมากหล่อมากเห็นไหมเอามาส่งกันด้วยนะฮะคุณอย่าคิดว่า คุณอย่ากรีดคุณอย่ากรีด คุณอย่ากรีดนะฮะคุณไม่รู้อะไรคุณอย่ากรีดฮะคุณดูเองนะครับ หมด
อ่ะ โห
ชาชาใครเอาชาไหม
ผมแนะนำให้กินแบบผสมนะครับ เอาถุงเดี๋ยวเออใส่ถุงแล้วพอดีแหละ
ได้ไหมใส่ถุงก็ได้
ได้ได้ได้
เอาถุงผมก็ได้ไหม
ฮะ บ่ายสองคุณ อะไรก่อน ไม่
วางยังวางยัง
ยังครับยังครับ
ยังทรงอยู่นะฮะหล่อมากนะฮะ
รอเธออยู่ตรงนี้อ่ะ
ยิ้มหวานเลยนะฮะเดี๋ยวผมส่งถ่ายรูปให้เห็นคู่กันเลยนี่นี่นี่มุมนี้มุมนี้ นี่นี่ชอบมุมนี้มาก ต้องมุมนี้เท่านั้น อ่าอ่าต้องมุมนี้เท่านั้น
เพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะ
ฮะ
ไป
เพื่อนมา เพื่อนมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป ไปเรายังไม่ได้แปะมือเธอเลย เดินทางปลอดภัยนะ ใช่เราก็มารอตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง <laughs> ไม่ได้ไปก็เหมือนไปอ่ะเนาะ ขอโทษนะมอมอ
ปียัง
โอเครู้ไหม
เจอกันครับ
เจอกันเจอกันในไลฟ์นะ หล่อมากเลยอ่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ไปไปไป ไม่ไม่ชอบกูหรอกไอ้ วันเดียววันเดียว